นี่คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่สุดแห่งยุคครับฤดูกาลก่อนเขาโชว์เซฟจัดพาทีมคว้า สาม แชมป์มีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์และมีลุ้นเป็นประตูยอดเยี่ยม แต่วันนี้เขากลับถูกเปแอสเชเขี่ยทิ้ง เสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับเด็กใหม่รุ่นหลัง ต้องกล่าวคำอำลาต่อแฟนบอลทั้งที่ยังมีสัญญา เกิดอะไรขึ้นกับจานลุยจิ ดอนนารุมม่ากันแน่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเก่งขนาดนี้ยังไม่ดีพออีกเหรอเกิดอะไรขึ้นกับดอนนารุมม่าก่อนฟังคลิปนี้รหัสสั้นๆใจแชร์ซับครับให้กับคลิปนี้ของตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับตัวเทพฟุตบอลลงคลิปทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับผมแถมมีคลิปสั้นและคลิปรวมฮิตให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งติดตามตัวเทพฟุตบอลได้ชมย้อนหลังกันด้วยนะครับณเวลานี้ครับสามารถพูดได้แล้วว่าเส้นทางของดอนนารุมม่ากับปารีสแซงต์แชร์แมงต้นสังกัดของเขามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเขาไม่ใช่นักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซืออย่างหลุยส์เอริเก้อีกต่อไปแล้วครับสัญญาของเขากำลังอยู่ในปีสุดท้ายและกำลังถูกบีบให้ย้ายออกจากทีมเขาเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับดาวรุ่งลูก้าเชวาลิเย่ที่เพิ่งย้ายทีมเข้ามาทั้งที่เขาพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นก่อนและเป็นรองแชมป์สโมสรโลกเมื่อไม่นานมานี้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับเขาไม่ดีพอหรือไงทำไมเอริเก้และเปแอสเชถึงผลักไสไล่ส่งเขาดอนนารุม่าครับย้ายมาร่วมทีมเปแอสเชตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเล่นในกับเปแอสเชมาแล้ว สี่ ฤดูกาลลงสนามไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นัดนั่นคือความทุ่มเทที่เขามีให้กับทีมเป็นมือหนึ่งมาโดยตลอดครับคว้าแชมป์ให้กับทีมได้หลายรายการโดยเฉพาะในซีซั่นที่แล้วที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรแม้ว่าเขาเคยทำผิดพลาดเสียประตูแบบไม่น่าเสียอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยจะลดลงอย่างไรก็ตามครับหลังจบการแข่งขันในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกข่าวเรื่องดอนนารุม่าจะถูกปล่อยจากทีมก็เริ่มแรงขึ้นแม้มันอาจจะดูไม่น่าแปลกใจครับเพราะเขาเหลือสัญญากับทีมปีสุดท้ายและเป็นที่สนใจของทีมอื่นๆหลายทีมแถมยังเป็นช่วงตลาดนักเตะเปิดทำการมันก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องปกติแต่กลายเป็นว่าเรื่องข่าวย้ายทีมเนี่ยแรงขึ้นอีกเขาถูกสื่อจับไปพัวพันกับ manchester united ที่กำลังอยากได้ผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อมาแทนอังเดโอนาน่าข่าวบอกว่าต้นสังกัดพร้อมขายเขาในราคาไม่แพงอีกด้วยแต่สุดท้ายความชัดเจนก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งก็เชื่อกันว่าปีศาจแดงอาจจะพิจารณาแล้วว่าเขาไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้ตามที่ดอนนารุม่าจะเรียกร้องได้ว่ากันว่าดอนนารุม่าครับรับอยู่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งหากย้ายทีมเขาต้องเรียกมากกว่าที่รับอยู่แน่นอนและตัวเลขมากขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ราคาที่ปีศาจแดงในยุคนี้จะจ่ายได้ซึ่งไอ้ค่าเหนื่อยนี่เลยครับที่อาจจะเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เปแอสเชพยายามผลักให้ดอนนารุม่าออกไปตามปกติครับเมื่อนักเตะเหลือสัญญาปีเดียวสิ่งแรกที่ทำคือน่าจะต้องมีการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปก็มีสื่อพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกร้องค่าเหนื่อยมากขึ้นซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเขาก็เคยมีประวัติเรื่องนี้สมัยอยู่ทีมเก่าเหมือนกันดอนนารุม่าเป็นนักเตะลูกหม้อของเอซีมิลานครับเขาก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยและถูกมองว่าเขาจะกลายเป็นอนาคตให้กับปีศาจแดงดำแต่สุดท้ายครับเมื่อสัญญาฉบับเดิมใกล้หมดเขาก็ไม่ยอมต่อเขาต้องการย้ายทีมเพื่อรับค่าเหนื่อยให้มากขึ้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมิลานจะไม่ได้ค่าตัวใดๆเลย สื่อบอกกันว่ามันเป็นคำแนะนำจากเอเย่นต์ของเขาตอนนั้นครับ นั่นคือมิโนไลโอล่าจอมเจ้าเล่ห์ผู้ล่วงลับนั่นเอง และหากทำตามคำแนะนำนี้ดอนนารุม่าจะย้ายทีมฟรี เมื่อไม่มีค่าตัวก็เรียกค่าเหนื่อยจากทีมใหม่ได้มากด้วย นั่นทำให้ดอนนารุม่าที่ยังเป็นประตูดาวรุ่งได้ค่าเหนื่อยกับเปแอสเชสูงถึง สองแสน อย่างปัจจุบันครับ จากนั้นไม่นานครับปารีสต้องลงเตะในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพต้องเจอกับท็อตแนมสเปอร์ในเกมนั้นเนี่ยลุยเอลิเก้ตัดสินใจไม่ใส่ชื่อดอนนารุม่าในทีม ไม่ว่าในฐานะตัวจริงหรือว่าตัวสำรองก็ตาม อย่างน้อยๆ ถ้าอยู่ในแผนการทำทีมยังให้เกียรติก็น่าใส่ชื่อนักเตะที่ทำผลงานให้กับทีมได้ดีเมื่อซีซั่นก่อนเอาไว้ด้วย กลายเป็นว่านี่ไม่มีเลย ก็คือข้อพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าเขาจะหมดอนาคตกับทีมแน่ๆทำให้เริ่มมีข่าวว่าเริ่มมีอีกทีมให้ความสนใจดอนนารุม่านั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่ชัดเจนครับปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าเหนื่อยสูง จนทีมต่อสัญญาไม่ได้ครับเพราะทีมอย่างเปแอสเชเนี่ยมีเจ้าของเป็นเศรษฐี ทีมที่กล้าจ่ายค่าตัวนักเตะอย่างเนย์มาร์เกิน สองร้อย ล้านยูโรคงไม่มีปัญหากับการจ่ายค่าเหนื่อยของดอนนารุม่าหรอกครับหากทีมต้องการตัวเขาเงินเท่าไหร่พวกเขาก็จ่ายได้ แต่ปัญหาเรื่องแท็กติกก็เป็นอีกปัจจัยครับที่ทำให้ทีมต้องการขายเขา ในระบบของเอลิเก้รวมถึงฟุตบอลสมัยใหม่ผู้รักษาประตูจะเหมือนเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์คนที่ สิบเอ็ด ต้องเป็นคนที่ใช้เท้าได้ดีต่อบอลกับเพื่อนได้กล้าที่จะออกมายืนนอกกรอบเขตโทษเหมือนเป็นกองหลังต้องจ่ายบอลแม่นยำด้วยเพื่อที่จะเซตเกมและจ่ายยาวข้ามแนวคู่แข่งเพื่อเปลี่ยนทิศทางเกมด้วยต้องออกมาสกัดบอลก่อนถ้าจำเป็นซึ่งถือว่าสำคัญมากครับสามารถพูดได้เลยว่าดอนนารุม่าไม่ใช่ประตูแบบนั้นเขาออกไปทางผู้รักษาประตูยุคเก่าช่วงที่เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมากับเอซีมิลานก็ไม่ได้มีเทคนิคใช้ประตูแบบนี้ทักษะการใช้เท้าของเขาแม้จะพัฒนาขึ้นใช้เท้าได้แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นประตูที่มีทักษะในการใช้เท้าที่โดดเด่นในระดับที่เอลิเก้นั้นต้องการมีหลายจังหวะที่เขาทำพลาดครับการจ่ายบอลของเขาที่ไม่แม่นยำพอสร้างความเสี่ยงให้กับทีมการตัดสินใจของเขาเพราะความไม่คล่องตัวจากการใช้เท้าทำให้เกิดความผิดพลาดขาดความต่อเนื่องไม่เป็นไปตามแผนแม้ว่าเขาจะเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟลูกยิงได้ดีมีปฏิกิริยาดีแต่ในทุกวันนี้ตำแหน่งนี้มันต้องทำได้ดีทั้งสองอย่างครับทำให้นี่เป็นเหตุผลหลักๆมากกว่าเรื่องค่าเหนื่อยด้วยซ้ำซึ่งมันยืนยันด้วยคำพูดของหลุยส์เอลิเก้เองก่อนเกมกับสเปอร์ครับเอลิเก้บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ลำบากผมมีแต่สิ่งดีๆพูดถึงเขาเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเป็นคนเก่งด้วยซ้ำแต่เรากำลังมองหาผู้รักษาประตูที่โปรไฟล์ต่างออกไปซึ่งมันยากมากที่จะสามารถตัดสินใจเรื่องแบบนี้มันก็เลยนำไปสู่การคว้าตัวลูก้าเชวาลิเย่ครับเข้ามาอย่างจริงจังค่าตัวรวมๆกับโบนัสเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรและถูกส่งลงทันทีครับเฝ้าเสาเกมที่เจอกับสเปอร์ในยูฟ่าซูเปอร์คัพซึ่งก็ทำได้ดีด้วยเขาเล่นอยู่กับลิวในฤดูกาลที่แล้วครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเป็นผู้รักษาประตูที่ตรงโจทย์เป็นไปตามโปรไฟล์ที่โค้ชอยากได้เล่นด้วยเท้าได้ดีโดยเฉพาะความแม่นยำในการจ่ายบอลยาวเขาทำได้ดีกว่าดอนนารุม่าแบบชัดเจนซึ่งมันช่วยทีมในการเปลี่ยนรับเป็นรุกเปลี่ยนกระแสเกมได้อย่างรวดเร็วเขามีสถิติการออกมาเล่นนอกกรอบเขตโทษที่ดีมากๆครับแม้จะอายุน้อยแต่ก็มีความกล้าและการอ่านเกมที่ดีออกมาตัดบอลก่อนจะเข้าพื้นที่อันตรายได้อยู่เสมอๆด้านปฏิกิริยาการเซฟก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับเทียบเปอร์เซ็นต์กันเนี่ยเขาเซฟไป เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าดอนนารุม่าที่ทำได้ หกสิบ จ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย แถมเขายังเก็บคลีนชีทในลีกเอิงได้ถึง สิบเอ็ด นัด นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับ เขายังมีความเป็นผู้นำแม้อายุยังน้อย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้รักษาประตูที่ต้องใช้การสั่งการแนวรับในยามที่ทีมต้องเล่นเกมรับ และที่สำคัญนี่คือผู้รักษาประตูที่จะเป็นอนาคตของฝรั่งเศส แม้ว่าจะยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่เขามีศักยภาพ และจะมีโอกาสในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับกลับมาที่ดอนนารุมม่าครับ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย เขาก็ยังคงต้องอยู่กับทีมต่อไม่ได้แน่นอน ต่อให้ยังเหลือสัญญาก็ตามครับ ในเกมนัดที่สองของฤดูกาลที่เปแอสเชเล่นในบ้านเป็นนัดแรก ก่อนเกมดอนนารุมม่าได้โอกาสลงมาอำลาแฟนบอลในสนาม เพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะกัปตันมาควินยอสผลักให้เขาออกมายืนข้างหน้า เพื่อรับเสียงเชียร์และการปรบมือจากแฟนบอล มันกึกก้องไปทั้งปาร์คเดอะแพรงจังหวะนั้นครับ ดอนนารุมม่ากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาโบกมืออำลากองเชียร์ที่มอบความรักให้กับเขาบนอัฒจันทร์เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะเข้ามาสวมกอดเขาและโอบล้อมเป็นวงกลมพร้อมกับร้องเพลงอำลา เป็นภาพอันสุดซึ้งและน่าประทับใจ ไม่มีใครบอกให้พวกเขาต้องทำแบบนี้ แต่มันคือน้ำใจและความสามัคคี และความรักที่ทุกคนมีให้กับดอนนารุมม่าอย่างแท้จริง ถึงแฟนบอลปารีสที่สุดแสนจะพิเศษทุกคน ผมก็อยากจะให้พวกคุณรู้ไว้ว่ากำลังใจและความรักจากพวกคุณมีความหมายต่อผมอย่างมาก และผมจะไม่มีวันลืม ผมจะจดจำไว้เสมอ ทุกอารมณ์ความรู้สึกค่ำคืนอันแสนวิเศษ และพวกคุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้าน ถึงเพื่อนร่วมทีมผมซึ่งเปรียบเสมือนครอบครัวที่สอง ขอขอบคุณสำหรับทุกการต่อสู้ ทุกเสียงหัวเราะ และทุกช่วงเวลาที่เราได้แชร์ร่วมกัน พวกคุณจะเป็นพี่น้องของผมตลอดไป การได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนี้ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผม ขอบคุณนะ ปารีส เส้นทางของเขากับปารีสอาจจะจบลงเท่านี้ครับ แต่ชีวิตการค้าแข้งยังคงต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้ทีมที่มีข่าวกับเขาเพียงทีมเดียวครับ คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาเพิ่งซื้อตัวเจมส์แทฟฟอร์ด อดีตลูกหม้อที่ไปได้ดีกับเบอร์ลี่ ให้กลับมาและถูกส่งลงเป็นมือหนึ่งในเกมเจอกับสเปอร์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ก็ก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตู และส่งผลให้เรือใบสีฟ้าต้องพ่ายแพ้ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยมองว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม จนต้องเสริมประตูคนใหม่ และข่าวกับดอนนารุม่ากันหนักขึ้นเรื่อยๆ รายงานบอกว่าการเจรจารุดหน้าด้วยดี แต่ก็มีกระแสเบรกเหมือนกันนะครับว่าอาจจะต้องรอเพื่อปล่อยตัวเอเดซอนออกไปให้ได้ซะก่อน แต่เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะจบลงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ